เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มนะคะไอซิ่งของคุกกี้ของเรานะคะ My Cookie นะสองชุดไปเลยนะคะ เรามีอยู่แสนหนึ่งเนี่ย มาดูกันว่าจะหมดแสนเลยไหม ถ้ามองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ในวันนี้เราขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop รับเติมเกม Cookie Run Kingdom และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero ก็มีนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Catshalbet กันด้วยนะคะไปเลย รอบแรก นี่ คือถ้าหน้าร้านเนี่ยเป็นชุดแบบว่าฟูฟูแบบเนี้ย แปลว่าได้ของดีนะคะ เปิดมาถึงได้อะไร เปิ้ง นี่ เอ้ยนี่มันเป็นผม อ๋อไม่ใช่อะไม่ใช่ในตู้อ่ะ มันคือผมใครอ่ะ ไม่ใช่นี้ด้วยอ่ะ คือชุดเนี้ยน่ารักเดียว คือผมมันลดอันเนี้ยคือไม่ได้นะคะ ชุดมอมมอมไม่ได้ นี่ไม่ได้เลย เนี่ยผมมันสวยอ่ะ ผมลูกคุณหนูอ่ะ เอาไปค่ะ อันนี้ได้นะคะ อันนี้คือได้นะคะ อ่ะข้ามเลยนะคะ แบบรวดเร็ว อ่ะปึ้ง เฮ้ยอันนี้คือใช่ใช่ไหม อ่ะใช่ติ๊กถูก เออเออเอออ่ะไปไปไป นี่นี่อันนี้ก็ได้นะคะ ก็ข้ามไปเลยนะคะ ปึ้ง เอออันนี้ก็ถูก เออเราต้องใช้เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะเจ็ดอันเลยล่ะ แล้วเนี่ยล่ะ อันนี้ใช้ห้าอัน อันนี้น้อยนะ เอานี้ก่อนละกันเอาไป ไม่ได้นะคะ อันนี้อ้อม กดข้ามเลยเชิด เอาไปต่อ ไม่ได้อีกแล้วนะคะ อ้อม แปลกๆ ไม่ได้อีกแล้วหรอ ออม และดูแปลกๆ ฉันมีอยู่แสนหนึ่งนี่คือจะหมดเลยเหรอ โอเคได้แล้วนะคะ เออ กี่ชิ้นเปิ้ง อะไรอ่ะ อ๋อสี อ่อมมาก ไม่ได้อีกแล้ว เริ่มจะเยอะ ไม่ได้อีก ออกแนวเยอะ แล้วเราขาดอีกตั้งห้าชิ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ออกเลยเหรอ ฉันว่ามัน โอเค มาละ ข้ามเลยค่ะ กี่ชิ้น ปึ้ง โอ้ยอันนี้คือผมอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ในตู้มาเลยอ่ะ โอเครอบนี้ได้ ได้ใคร ได้อะไรอ่ะ ตาหยี โอ้โห ไม่ได้ รอบนี้ล่ะ รอบนี้ได้ มันไม่มีของในตู้เลยอะปึ้ง เฮ้ย อันนี้คือผมที่โอเค ผมในตู้ ถูกต้อง อันนี้ก็ได้นะคะ ได้อะไรปึ้ง เฮ้ยถูกต้องเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรดูเลิศอ่ะ เออเออลูกคุณหนูอ่ะ ขาสามชิ้นถูกต้องถูกต้อง อ่ะถูกต้องถูกต้อง เฮ้ย อ๋อไม่ใช่อ่ะอันนี้มันปากงึมงึม ไม่ใช่ในตู้อ่ะ ไม่ได้ ไม่ออกอ่ะ ไม่ออกอ่ะ มันแปลกๆมันไม่ออกอ่ะ ได้ไม้ตีแมลงวันสองอัน เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะ ไม้ตีแมงวันอีกแล้ว เฮ้ยทำไมมันเสียเยอะจัง พลอยไม่นะ โอเคได้ละ กี่ชิ้น อันนี้ชิ้นเก่าอ่ะไม่รอด ในวันที่เสียใจที่สุด ไม่ได้เลย ขาดสามชิ้นน่ะ รอบนี้ขอเถอะนะคะ ขอเถอะนะ ปึ้ง โอ้ยได้ ได้รองเท้านะคะ ก็จะเหลือเสื้อ เออแล้วก็ วิงวิงเป็นแก้ม นะคะ โอเครอบนี้ได้ปึ้ง เฮ้ย ตาโศกเศร้า ก็เลยดูเลิศนะ โอเคข้ามข้ามข้าม อ่ะไปไป ไม่ได้ แลดู อ่ะได้ละ ปึ้งเฮ้ยรอดวันนี้ชุดอะไรอ่ะแลดูน่ารักอ่ะ แลดูแบวอ่ะ เราต้องการแก้มนะคะ อีกนิดเดียว แก้ความจริงแล้ว ได้ไหมรอบนี้ปึ้ง ไม่ได้ นะคะ รอบนี้ล่ะไม่ได้ เอิมคือความจริงมันไม่เห็นเลยนะแก้มอ่ะ แต่ก็อยากให้มันครบเซตอ่ะ ฉันใกล้จะหมดหมื่นหนึ่งแล้วนะคะ โอเครอบนี้ล่ะ ปึ้งเออได้ <laughs> ได้ห่างลิงด้วยเออเลิศ นี่ตู้นี้ครบเซตนะคะภายในหนึ่งหมื่นภายในหนึ่งหมื่นครบเซตนะ มาดูตู้นี้กันนะคะมีแค่ห้าชิ้นนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ไป มาถึงรอบแรกก็ไม่เจอนะคะ อย่างก็ข้ามเลย ต่อไปรอบสอง ไม่เจอ รอบสาม มาละ ได้ไหม คือมันเป็นชุดแบบ special อ่ะ ไม่รู้ว่า rate มันจะโหดหรือเปล่า โอ้ย มาแล้ว นี่นะคะ หนึ่งชิ้น เอาไปต่อ เฮ้ย มาว่ะ ปึ้ง อ๋อ แต่คือไม่ได้นะคะ rate มันจะโหดหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค รอบนี้ก็ได้นะคะ ปึ้ง เออไม่ไม่ออกเลยอ่ะ ได้แต่สีย้อมมา เอาไปต่อค่ะเฮ้ย ได้เทียน ได้เทียน อ่ะ ถูก ถูก ขาดอีกแค่สามชิ้นเอง หอยได้รอบนี้ ออกไหมคะ หอยได้ อันนี้รส อันนี้สวย ถูกต้องมาก หอยได้อีก ข้ามเลยปึ้ง หอยได้ชุด อ้าว เร็วเฉย นะคะ เหลือแค่ชิ้นเดียวอ่ะ เหลือแค่ผม ไม่ออก ไม่ออก รอบนี้ล่ะ ไม่ออก รอบนี้ล่ะ ออกแล้ว ได้อะไร เปิ้ง ผมไหม อ้าว เร็วเฉย อ้าว ครบแล้วนะคะ ไปดูที่ตู้เสื้อผ้ากันดีกว่านะคะ นี่เลย เราก็จะได้ลูกกระตามาอันใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นอืมได้เป็นสีตา ไม่ใช่ลูกกระตานะคะ ได้สีตามาเพิ่ม สีแบบสว่างจ้าเวอร์ แล้วก็สีส้มด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ คือเซตลิงฉันครบเซตด้วย แบบปะ แต่ขอดูสีตาสิ อันนี้สีตาของลิงนะคะ สีตาของลิงคือตลกตลก และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะคะ มาสุ่ม skin คุกกี้ให้หายอยากนะคะ ตามประสาแบบตัวแม่เสพติดกาชาเนาะ คือขอให้ได้สุ่มไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามขอสุ่มไว้ก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากกดไลค์กันด้วยละกันนะคะ ถ้าใครกดไลค์ก็ขอให้ดวงดีนะคะ สุ่มอะไรก็ได้ตามที่หวังเลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปละ บาย ดูสีชุดสวยมากเลย